สวัสดีครับ อันนี้เราก็มาเจอ Nissan Almera คันนี้ อันนี้ลูกค้าบอกว่า ขับมาแล้วก็ความร้อนขึ้นนะครับ พอมาตรวจเช็คดูก็นี่นะครับ ตัวปัญหา เนี่ย ตัวปัญหานะครับ พัดลมไม่ทำงานนะครับทำงานบ้างไม่ทำงานบ้างนะครับ ไอตัวนี้ปุ๊บเนี่ย พัดลมเนี่ย ที่ยึดไอ ใบพัดเนี่ย ฝั่งนี้จะเป็น น็อตยึดปุ๊บเนี่ยจะเป็นเกลียวซ้ายนะครับ เป็นเกลียวซ้ายเนี่ยเห็นไหมเวลาหมุนเข้า เป็นเกลียวซ้ายนะครับ ตัวนี้ เวลาหมุนออกก็ขันเข้านะครับ นี่เป็นเกลียวซ้าย นี่เราก็ทำการเปลี่ยนเข้าไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ เปลี่ยนเข้าไปเรียบร้อยแล้ว
ตัวนี้เลย
มีปัญหาเรื่องความร้อนก็ดูพัดลมหม้อน้ำด้วยนะครับ ว่ามันทำงานปกติไหมบางทีมันจะทำบ้างไม่ทำบ้างนะครับ บางที ก็ เวลาเราขับไปปุ๊บเราก็เช็คดูด้วย
ลองเปิดสวิตช์ก่อนบ่